นี่ก็สิพาพี่พาน้องไปยิงปลาครับ มื้อนี้ก็สิไปลงคลองหินลับครับ คลองน้อยๆ แถวปากช่องครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ครับผม ปลาตะเพียน ส่วนมากก็จะมีแต่ปลาขาว ปลาตะเพียนครับ ปลาสร้อย หนาวครับช่วงนี้ โอ้ ปลาตะเพียน ปลาสร้อยหลายครับช่วงนี้ หลายครับ ถ้ามีแหนี่ โอ้ บาทละหนึ่ง วานนี่บาทหนึ่งนี่เต็มแหเลยครับ อันนี้คัดเอาแต่ตัวใหญ่ เลือกเอาตัวใหญ่ครับ หนาวคักครับช่วงนี้ 10 กว่าองศาครับ ตอนกลางคืนอาจจะประมาณจัก 14 15 องศาครับ เจอปลากดใต้ก้อนหินครับ ยิงเข้าไป ส่องหาใต้ก้อนหินครับ หมายนี้จะเป็นหมายก้อนหินครับ คลองหินลับส่วนมากจะเป็นโขดหิน น้ำยังบ่ค่อยใสปานใดครับ น้ำยังนัวๆ อยู่ เห็นบ่ค่อยไกล ส่วนมากก็จะมีปลากดตัวบ่ใหญ่ครับ นี่ปลากดนี่บ่ เป็นฝูงอยู่ อยู่กันเป็นฝูงเลยครับ แต่ว่าก็ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ ตัวส่ำโปรตีนโปรมือนี่ ใส่กำลังพอแกงใส่หน่อไม้ส้ม อันนี้ปลานิลครับนี่ ปลานิลดำมาตั้งโดน <laughs> เพิ่งมาเจอปลานิลครับ <laughs> ยิงเข้าไปกลางหน้าผาก จังบ่บาดนี้ หมายธรรมชาติก็สิประมาณนี้แหละครับ ส่องเบิ่ง ส่องหาตัวใดใหญ่เขาก็ค่อยเอา ตัวน้อยก็ปล่อยผ่านไป เพราะหมายแบบนี้มันเลือกบ่ได้ครับ ใจก็อยากได้แต่ตัวใหญ่พุ้นล่ะ อันนี้ก็เป็นปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนขาว เสร็จแล้วเราก็หา ส่องหา น้ำบ่ค่อยลึกครับ น้ำพอเพียงเอวเพียงคอนี่ บางช่วงแค่หัวเข่าก็มี อันนี้ปลากดครับนี่ ปลากด น้ำขุ่นตึ๊บเลยครับ เพราะปลาสร้อยมันหลายครับ แล่นกวนน้ำ ปลาสร้อยเต็มเลย แล้วก็ส่องหาเป้าหมายเขา เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ เห็นบ่ ว่าปลาสร้อยเต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ คันมีแหนี่จังครับ ตึ๊บ เห็นบ่ ครับ ก็มันได้ไปแล้วเนาะ กลับบ้านตัวเปล่า ก็บ่เข้าท่าครับ ก็เลยหาพอได้กับข้าวครับ ได้ปลาตะเพียนมาอีกแต้มหนึ่ง ลงต่อ น้ำจะเป็นนัวๆ อยู่ครับ ยิ่งลึกยิ่งนัว ยิ่งบ่ค่อยชัดครับ อันนี้ก็จะเป็นวังก้อนหินครับ ข้างล่างนี่เป็นก้อนหิน โขดหิน ส่องหา ปลาค่อนข้างหายากครับ มันอาจจะมีคนมาลงก่อนน่ะล่ะ โตก็เลยห่างๆ แหน่ ค่อยๆ หา ส่องหาไปเรื่อยๆ ครับ ตอนกลางคืนช่วงนี้ก็ อู้ หนาวคักครับ ส่องหาไปมุดไปก็หนาวบัดนี้ ปลาก็ห่างๆ ครับ แต่ช่วงใดที่รวมฝูงก็เต็มเลยครับ ปลาขาวก็ได้ อันนี้เราส่องหาเป้าหมายครับ ปลากด ปลาขาว ปลาตะเพียน เอาโตใหญ่ๆ แหน่ เห็นบ่ครับ อยู่เป็นฝูงเลย หายจ้อย <laughs> เป้าหมายหายจ้อย เอ้ย มุดเก่งเลย ไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ จังหวะนี้ไปเจอฝูงปลาขาวครับ ปลาสร้อยพี่น้อง รุ่น 2-3 นิ้วนี่แหละ แหประมาณจัก 2 เซน 3 เซนนี่ โอ้โห พอดี หว่านบาทหนึ่งนี่ผมว่ามันได้หาบขึ้นพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย หลายครับ อันนี้ก็เลือกเอาตัวแบบงามๆ แน่ครับ พอได้กับข้าวกลับบ้าน อันนี้มีปลาตะเพียนนี่แหละครับ ทรงตัวใหญ่กว่าเขาแน่ นี่ อันนี้ปลากดครับนี่ ใต้ก้อนหิน หมายนี่ก็จะประมาณนี้ครับ ปลาตัวบ่ใหญ่ แต่ว่าปีก่อนๆ เนี่ย ปลากดตัวหนึ่งครึ่งโลก็มีเด้อครับ แต่ปีนี้ปลาบ่ใหญ่ครับ หรืออาจจะมีคนไปหาแล้วก่อนผมก่อนแล้วก็ได้ แต่ว่าปีนี้ผมเพิ่งไปเนาะ ตัวประมาณนี้ครับ ปลากดส่ำโปรตีนบ่มือนี่ ตัวส่ำแขนบ่มีครับ หมายนี่ สู้ปีที่แล้วบ่ได้ ปีที่แล้ว 2 ตัวโล 3 ตัวโลหลายอยู่ ค่อยๆ หากันไปพี่น้อง ส่องหาตามใต้โขดหินนั่นแหละครับ เลย ไวๆครับ ถ้าปลาเปรียวแบบนี้ก็แสดงว่ามีคนมาลงครับ มีคนมาลงประจำแล้วล่ะ ปลาก็เลยแบบ ภาษาอีสานเอิ้นเขาว่ามันแคะ แถวโคราชเขาว่าปลามันเปรียวครับ มันไว นี่ อันนี้ก็ได้มาแต้มหนึ่งครับ ยิงสวนกลางอากาศเลยตอนนี้ ส่องหาเรื่อยๆครับ ก็จังหวะถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ครับ กล้องก็ได้เปิดแหน่บ่เปิดแหน่ มันสิเป็นเนาะ บางทีเฮาเปิดกล้องก็บ่พ้อปลา ตั้งจังหวะเฮาปิดกล้องแล้วพ้อแต่ปลาใหญ่เด้ <laughs> เป็นคือผมบ่ คนอื่นก็ได้ ถ้าผมเฮ็ดมาหลายคลิปแล้ว เวลาปิดกล้องนี่ โอ้ สิพ้อแต่ปลาครับ แต่เวลาพอเปิดกล้องมานี่ บ่เห็นปลาก็มี ครับ เห็นบ่ ปลากดครับ เอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มนะพี่น้องเนาะ ว่าเราอยาก ไป ลุยกันต่อครับ ค่อยส่องหาไปเรื่อยๆครับ อีกจักเดือนสองเดือนนี่น้ำใสแจ๋วนี่ โอ้ คลิปมันสิงามกว่านี้อยู่ครับ อันนี้น้ำนัวๆพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกของปี69ครับ ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วครับ ตั้งแต่บ่สบายปีที่แล้วบ่ได้เฮ็ดเลย เข้าโรงพยาบาลสองรอบนะพี่น้องเนาะ ผ่าตัดใหญ่ นี่เพิ่งหายดีครับ เพิ่งลงน้ำได้บ่กี่รอบดอก มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ค่อยๆส่องหาครับ ตามใต้โขดหิน แต่หมายนี่ปลาขาวหลายครับ หลายอีหลี เห็นน้ำขุ่นๆนี่บางเทื่อนี่เกิดจากฝูงปลาขาวนี่นะครับ มันตื่นไฟ แล่นน้ำขุ่นตึ๊บเลย พุ้นล่ะ ใต้โขดหินบางเทื่อมันอยู่เป็นกลุ่มแล้วมันก็ตื่นไฟ เห็นบ่ มันจะขุ่นตึ๊บออกมาเลยครับ เฮาก็พยายามส่องหาเป้าหมายเฮาครับ เป้าหมายคืนนี้ก็คือปลากดนั่นล่ะ โอ้ เจอแต่ฝูงปลาสร้อยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นปลากดแล้วแวบๆ เมื่อกี้นี่ เห็นบ่ครับ ปลาสร้อย ปลาตะเพียนน้อยรุ่น 2 นิ้ว 3 นิ้วครับ เต็ม แต่มันแห่นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้การ เห็นบ่ครับ พู้นล่ะ ปลาสร้อยเต็ม ไปพี่น้อง ส่องหาไปเรื่อยๆ เฮาอะ โอ้ มุดหาจนใจจะขาดบางเทื่อก็ได้ หายากอยู่ครับปลาหมายเนี่ย เจอแต่ฝูงปลาสร้อยปลาขาวน้อยครับ โอ้ ปลากด โอ้ มันอยู่กันเป็นฝูงครับพี่น้อง แง่นแง่นแง่น โอ้ ใส่แว่น ปลากดใส่แว่น โอ้ ปาน F-16 พี่น้องเอ้ย จวดแล้วก็หายเลย ไป นำหาครับพี่น้อง บ่ทันครับ โอ้ บ่ทันครับ ไปคัก เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม เอา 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 ถืกบ่ โอ้ ถืกบ่ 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 โอ้ ถืกอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เกือบบ่ได้กิน โอ้ ตัวบ่ใหญ่ครับนี่ มันผู้ตีนนี่แหละ ลุยต่อครับพี่น้อง นี่ๆ เห็นแวบๆ แวบๆ โอ้ น้ำขุ่นปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยหลาย เฮ็ดให้น้ำขุ่น พุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ นั่นหนึ่ง ปลากดหนึ่งตัว สองตัว สามตัว โอ้ พุ้นเห็นบ่ เร็วๆๆๆ โอ้ น้อยโพด บ่แม่นน้อยดอก ยิงบ่ทัน <laughs> โอ้ย โอ้ มีแต่ปลาขาวพี่น้องเอ้ย พุ้น หลายๆ ปลาขาวอะ แล้วมื้อหลังที่ไปหว่านยามคืนค่อยหลาย พุ้นน่ะ นำโขดหินนี่เต็มครับ โอ้ ปลากด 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 เบิ่ง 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 สิได้ยิงบ่ตัวนี้ โอ้ มาพ้อปลานิล โอ้ ปลากด เอาปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลน้อย ตืบ โอ้ย มาเล็งโดนแท้ละบาดนี้ จื่อบ่ เอ้ย ฮะ พี่น้อง ได้แค่นี้แหละครับบัดนี้ ต่อไปนี้ก็แบตเบิดแล้ว มาเบิ่งผลงานรวมกันครับพี่น้อง นี่แหละ ยิงปลามาก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ได้กระสูบตัวหนึ่ง โอ้ แบตเบิดแล้ว ได้ค่อยพ้อนี่ตัวใหญ่นี่ครับ มันเป็นจั่งซี้จังวะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงกันก็ได้ เนี่ย ไว้โอกาสมาเหมาะเนาะ ก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับ